ล่าสุดองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือ นาซา ขณะนี้ได้มีการตรวจพบว่าจะมีกลุ่มดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่พุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ภายในระยะเวลาสองสัปดาห์ที่จะถึงนี้ โดยพื้นที่ที่คาดว่าจะเป็นศูนย์กลางความเสียหาย คือพื้นที่ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีรัศมีครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ผลของแรงกระแทกยังไม่แน่ชัด แต่อาจจะฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในบริเวณนั้น นาซาแนะหากใครสามารถทำเรื่องย้ายประเทศได้ให้กระทำการโดยด่วน
นี่ก็ผ่านมาสองสัปดาห์แล้วนะครับ หลังจากที่เราทั้งหมดรู้ข่าวกัน
ใช่ครับคุณชิเน่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยก็ทำให้หลายคนค้นหาวิธีที่จะหนีออกจากประเทศนี้มากกว่าเดิมครับ และพยายามเรียกร้องให้ทางรัฐออกมาช่วยเหลือในการลี้ภัย
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น มันก็ทำให้เห็นว่า คนที่เขามีช่องทางอยู่แล้ว เขาก็หนีได้ แต่คนที่เขาไม่มีช่องทาง เขาก็ทำได้เพียงแค่รอรับชะตากรรมเพียงอย่างเดียว
นั่นสินะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่ยังอยู่ก็สามารถร่วมนับถอยหลังไปกับพวกเราสองคนได้เลยนะครับ
นี่ยังนั่งเล่นเกมอยู่เหรอ นอนบ้างยังเนี่ย
มันไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วอ่ะพี่ นอนไปก็ไม่เกิดประโยชน์อ่ะ อีกสิบนาทีก็ตายแล้ว
ก็จริงแหละ เดี๋ยวเราก็ได้หลับยาวกันหมดแล้ว นี่ก็ผ่านมาเจ็ดปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ พี่เข้ามาเล่นเกมด้วยกันปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นเล่นไปเถอะ
ทำอะไรอ่ะเล่นเกมกันอยู่เหรอ
เปล่าเปล่าไอ้เฟรมมาเล่นเกมอยู่คนเดียว
สวัสดีครับพี่เมย์
อืม
แล้วเป็นไงบ้าง วันนี้วันสุดท้าย
นั่นสิพี่ เมื่อเช้าตื่นมาก็ลืมไปเลยว่าวันเนี้ยวันสุดท้ายของชีวิตแล้วอะวันสุดท้าย แต่ที่ผ่านมาเหมือนยังไม่เคยได้ใช้ชีวิตเลยอะไม่เคยแม้แต่จะได้ทำตามความฝันด้วยซ้
ไม่เป็นไรนะครับพี่ อย่างพี่เป็นวิศวกรได้แน่นอน
ำไม่มีโอกาสแล้วไง ก่อนหน้าที่จะมีข่าวอ่ะก็โดนกีดกันอยู่ละพอที่ไหนๆก็รับแต่ผู้ชายอ่ะแล้วพอมีข่าวนะก็ไม่มีใครสนใจจะทำงานกันแล้วอ่ะแม่งเฮงซวยชิบหายเลยถ้ามีเงินนะจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วอะอะไรอะไรแม่งคงดีกว่าเนี่ยแล้วแม่พี่เป็นไงบ้างอะ
ก็ดี ดีจริงๆ ดีกว่าปกติเลยแหละ เหมือนวันนี้พยายามคุยกับพี่ด้วยนะ จริงๆ พี่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เขาจะได้ไปสบาย ไม่ต้องทรมาน แถมไม่ต้องกังวลเรื่องการหนักอีกด้วย พี่ว่าดีจริงแหละ
ขอบคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะครับ ที่เข้ามาอยู่กับผม มาเล่นเกมด้วยกันตลอด เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะหาเพื่อนที่ไหนอีก ขอบคุณมากๆครับ
เออ ไม่เป็นไรน่ะ
ขอบคุณพี่เมย์ด้วยนะครับ ที่ช่วยผมเรื่องเรียนตลอด ถึงตอนนี้มันจะไม่มีเวลาทำอะไรแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตผมจะทำอะไร หรือความฝันของผมคืออะไร แต่ก็ขอบคุณมากนะครับ
พี่ยินดีช่วยอยู่แล้ว
ใกล้หมดเวลาแล้วงั้นพี่ไปดูแม่ก่อนนะ ไม่ไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียวอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันเจอกันเจอกัน
ครับเจอกันครับ
ครับ
แล้วพี่เมย์ไม่อยู่กับครอบครัวครับ
ไม่อ่ะ ไปก็วุ่นวายอ่ะ พี่อยู่คนเดียวดีกว่าว่ะ
โอเคครับ พี่ครับ
อืม
คือ ผมชอบพี่นะครับ
อยู่ดีพูดอะไรเนี่ย เราเดินมาบอกตอนนี้เนี่ยนะ ขอบคุณนะ ที่ทำให้พี่รู้สึกว่า พี่ได้รับความรักในเวลาแบบเนี้ย คือพี่